มันหยุดมันหยุดเล่นจนคอนโดพัง อ้าวมาดูความซุกซนอีกวันนี้ออกไปไหนไม่ได้ถุงทอง กับ ไพลิน ซุกซนนะวันหยุดฝนตก ก็ อยู่ในที่ร่มวันนี้ ออกมาแล้วเล่นซุกซนต่อ ชอบของเล่นนะ โอ้โหซุกซนมาก ดูคอนโดพังอ่ะ ตอนนี้กำลังสั่งคอนโดใหม่รู้จะซ่อมยังไงคอนโดหลังนี้ ตัวอ้วนมากเลย หนูไปหลบอยู่ตรงบ้านบอลแล้วน่ะ อ่าเจ้าไพลิน ขอให้มันกวัดแกว่งเขาจะชอบแล้วก็จะโดดให้ดูนะ เอาทุ่งทองจะโดดไหมโดดสูงไหมเอาลองดู โดดไหม มาละทุ่งทองจ้องละ จ้องละ โอ้โหไพลินกระโดดก่อน <laughs> เอาไพลินตัวเมียสวยมาละ โอ้โห โดดสวยงามมากเลย อ่ะขึ้นไปละขึ้นไปตรงคอนโดนู่นละ โอ้โห อ่าเล่นไปละ วันนี้ฝนตกนกออกไปไหนไม่ได้เลยนะ เล่นของเล่นฝึกออกกำลังกายนะ จะได้ไม่อ้วนมากอะถุงทองอ้วนมากเลยใช่ไหมเนี่ยโอ้หางยาว หางยาว อือหือ ไม่ได้ปลดปล่อยพลังงานนะเนี่ยถุงทอง เราต้องฝึกให้แมวได้เล่น ได้ปล่อยพลังงานจะได้ไม่อ้วนนะ เนี่ย แมวครึ่งปีเองอายุ ยังไม่ถึงปีอะแต่อ้วนมากแล้วกินแล้วก็ไม่ได้ ซุกซนเล่นอะไรมากมาย วันธรรมดาก็ปล่อยให้อยู่บ้านนะ คนไปทำงานไปโรงเรียนหมดแล้ว เอาวันนี้วันหยุดพาแมวเล่นบ้าง อ้าวจะเล่นอะไรได้บ้างเอ่ย ดูความซุกซนนะเขาจะดูแอบทั้งสองตัวเลย อ่าดูนะ อ่าดูนะเขาจะทำอะไรบ้าง มันกระโดดเข้ามา อ่าโดดไหม ว่าโดดสูงไหมโดดสูงเลย เอาสูง เอาสูงเข้าไป มันมีสองอันติดกันอยู่เด็กแมวของเล่นนะ อ่าทุ่งทองจะเอาไงทุ่งทอง เอาตรงนู้นดีกว่าโอ้โหโดดใส่กันแล้ว เอาเล่นตรงผนังดีกว่าเอาขึ้นไปนู่นละ ขึ้นไปคอนโดพังละ โอ้โห ตัวใหญ่พลังงานขนาดนั้นเอาไพลินก็เล่นเอา เอาไพลินก็รอเล่นนะ เอาให้หนูเล่นบ้างไพลินเอา เอาไพลินตัวเมีย อันนี้เป็นแมวสองพี่น้อง มาตั้งแต่ตัวเล็กเลย ย้อนไปดูคลิป ตอนช่วงเมษานะครับตัวเล็กๆดูขนาดนี้ตัวโตละ อ่า เราดูวันฝนตกนะ คลื่นมันจะมีได้ขนาดไหนโอ้โห สนใจเลยเกาะอยู่ตรงคอนโดพังแล้วน่ะอ้าว คอนโดจะพังลงมาหรือเปล่านั่นเอาดู เอาผมสนใจเล่นอยู่นะสองตัว มีขูบอยู่สองตัว ดูดูดู สองตัวข้างบนก็เล่นข้างล่างก็เล่น อ่า ไอ้เด็กมือเหมือนเด็กเลย โอ้โหน่ารักมากๆไพลิน ดาวทองทองน้อยอยู่ข้างล่างไง ชอบของที่กวัดแกว่งนะแมว ต้องพาเขาเล่น เดี๋ยวเมื่อเช้ามีแมวจร ตัวผู้อ่ะสีขาวอ่ะ เขาจะมาขู่ ถุงทองวิ่งเข้าไปในกรงนู่นเลย อืมต้องระวังแมวจรข้างบ้านด้วย อ้าวเราก็ดูแลแมวเราเล่นไปก่อนนะเนี่ยอะไรเงี้ย คือเขาต้องชอบเล่นอ่ะ ฝนตกนุออกไปไหนไม่ได้นะอยู่กับที่ ฝนตกมากเลยฟ้าครึ้มเลยฝนตกครับ ฝนตกเฉะแฉะ อ้าวถุงทองยังไม่หยุดเล่นนะครับ ถุงทองเล่นต่อ เอาไพลินมา ไพลินเอาไหม อ่าข้างล่างจับไปได้ละ จับไปได้ละ จับไปละ อ้าวเล่นคอนโดพังๆนี่แหละ ขอให้มีของเล่นแกว่งไปมาแมวจะเล่น อันนี้ปกติมัน ตั้งอยู่กับพื้นได้นะ แต่ เขาเล่นจนพังแล้ว เราดูนะถุงทองมาเริ่มมาตัวใหญ่มากเลย เมื่อคืนใครดูคลิปกินหัวปลาทูนะ กินเกลี้ยงเลยหัวปลาทูนิดหนึ่งอะ ไม่เหลือ กินอาหารต่อ โอ้โหจับได้แล้ว อ๋อถุงทองจับได้แล้วไม่ปล่อยอะไรปล่อยหน่อยสิ ปล่อยหน่อยแล้วปล่อยให้ไพลินเล่นด้วยที่นั่นน่ะ จับไปแน่นเลย จับไปแน่นเลยไม่ปล่อยเลย อ้าวเอาทำไม สองอัน อ้าวไพลินเล่นบ้าง ไพลินเล่นบ้าง อ๋อไพลินเล่นบ้างโอ้โห เล่นตรงผนังนี้ดีกว่า โดดตะปบเลย โดดเลย อืม โดดมาใส่กันละ มันไม่หยอกกันเหมือนตอนเป็นเด็ก ใครย้อนไปดูคลิปตอนเป็นเด็กก็หยอกกัน ตลอดเลย ก็โตขึ้นแล้วไม่หยอกกัน แต่ยังชอบเล่นของเล่นอยู่ คอยดูนะเขาจะเล่นของเล่นไปได้สักกี่วันกี่เดือน หรือกี่เดือนกี่ปี ติดตามดูวิถีของ แมวลายสลิดของแท้นะครับ ชื่อ ถุงทองไพลินสามสีด่าง อืม ไหนถุงทองมาดู มาดูหน้าผากสิหน้าผากตัวเอ็มสิ หน้าผากตัวเอ็ม <laughs> เฮ้ย ดูหน้าผากตัวเอ็มชัดเจนนะ หน้าผากตัวเอ็มชัดเจนน่าตัวเอ็มชัดเจนมากเลยดูดีๆตัวเอ็มดูชัดเจนมากเลย ลายสลิดของแท้มีตัวเอ็ม ดูเอ็มดูหน้าดูหนูนะ โอ้ยตัวเอ็มเหมือนแมคโดนัลด์เลย อ้าวเล่นต่อไม่หยุด เอาเล่นต่อเขาไม่หยุดเลย ฝนตกไปไหนไม่ได้นะครับเล่นอย่างเดียวอยู่กับที่เลย ออกกำลังกายหน่อย ตัวอ้วนเยอะแล้ว อ้วนจะมั่มเลยกินจุมากเลย ต้องพาออกกำลังกายสักเอาเท่าไหร่ดี ยี่สิบนาทีถึงไหมเนี่ย อ้าวไพลินมาด้วยอ้าว อ้าวโดดตรงนี้ดีกว่าเอาโดดขึ้น ออกกำลังกาย เอาโดดขึ้น ดูหางยาวมากเลยถุงทอง อือหือ แต่ละ มีที่ข่วนเล็บด้วย เราจะข่วนไหม มามาทำอะไรตรงนี้ โอ้ไพลินก็ตัวใหญ่ด้วยนะเนี่ย อือหือ เขาแอบดูนะเขาจะดูของที่กวัดแกว่งไปมานะเขาจะนั่งซุ่มดู ถ้าเขาไม่อยากโดดเขาก็จะดู อ่าไพลินมา ไพลินมา อืมไพลินมา อืม อ่าคือตลอดเลย อืม อืม <laughs> นี่ถุงทอง ถุงทองไม่ได้แล้วถุงทอง จ้องดูอย่างนั้นน่ะ อ่ามันแกว่งไปมา อ่าคันแล้วเนาะ ขอให้มีสิ่งใดอะไรกวัดแกว่งแมวก็จะนั่งดู อ่าไปแอบซุ่มละถุงทองเอ้า อดไม่ได้เล่นต่อแล้วถุงทอง <laughs> เดี๋ยวก็จะไปซุ่มได้เท่าไหร่ถุงทองหันหลังให้ละเอามาอีก แกล้งทำเป็นหันหลังนะ ไปละ อ้าว สองตัวไปละ อ้าววิ่งเข้ามาพร้อมกันสองตัว เขาทำเป็นเมือนไปละ ไปไหนไม่ได้ละฝนตกละวันนี้ ได้ยินเสียงฝนตกนะ พยากรณ์อากาศวันนี้ฝนตกชุก ฝนตกแช่ สิบสาม ทั้งวันถึง สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า นะ พยากรณ์เมื่อเช้านี้บอก มีพายุ จากทะเลจีนใต้ ปกคลุมประเทศไทย ฝั่งด้านมหาสมุทรแปซิฟิกนะครับ วันนี้พยากรณ์อากาศ มาเล่นกับแมวนะครับวันนี้ อ่ะถุงทอง อ้าว เพลินวิ่งใส่ อ้าว เพลินวิ่งใส่แล้ว อ้าว ดูถุงทอง ถุงทองแมวอ้วนมากเลย ดูตัวเอ็ม จับได้ไหมสองอัน อ้าวจะหยอกกันเป็นสองตัวทำไม อ้าวสองตัวหยอกกันแล้วทีนี้ อ้าว เราก็หยอกกันเองละ อ้าวหยอกกันเองละ หยอกกันเองละ อือหือนอนยาวสองตัวเลย นอนยาวสบายเลยฝนตก อ้าว อ้าว อ้าวหยอกกันสองตัวละ อ้าว อ้าว เอาหยอกกันสองตัวละ อ้าวหยอกกันสองตัวละ อ้าวหยอกกันสองตัวละอ่ะ อ้าวหยอกกันสองตัวเลย คอมเมนต์กันยังไง อ้าวหยอกกันสองตัวละ อ้าว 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 โอ้โหถุงทองตัวยาวเลย อยากเล่นด้วย เอาหยอกกันถึงสองตัวจะทำไง เอาตะปบกันแล้ว อ้าว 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 ไปแล้ว ไปถึงไหนแล้ว ออกมานี่ ออกมานี่ ไปถึงไหนแล้ว นี่ น่ะ ไปคุยอะไร ไปคุยอะไรตรงนั้น มานี่เลย นั่นนั่นไปคุยอะไรน่ะ จะไปฉี่จะไปลากมันมาแล้วนั่น นี่แหละ เอาของหลอกล่อ เขาไปคุยอะไรตรงนั้นน่ะ อ้าวแมวไปแล้ว ขอบคุณท่านผู้ชม ช่อง nininoZ CH มากนะครับ มาดูกับแมวซุกซนแมวน่ารักนะครับ ขอบคุณทุกการรับชมและการติดตามช่อง nininoZ CH เขาหยอกกันสองตัวละ มันมาถึงตรงนี้ได้ไง สองตัวเขาเล่นกันสองตัว แอบกันอยู่สองตัวแล้วทำงานกันดูสิจ้องกันอยู่อ่ะตรงนี้จ้องมาแล้ว อันนี้แอบอยู่ตรงนี้ แอบตรงนี้จ้องอยู่ตรงนี้ทำอะไรกันดูสิ อ้าวโดนใส่กันละอ้าวโห จะซุกซนกันอยู่สองตัวตอนเป็นเด็กซุกซนมากตอนนี้ ตัวใหญ่และหางยาวเลย โน่น โน่น โอ้หิวแล้วไพลินไปกินน้ำแล้ว ไพลินพักยกแล้วให้น้ำแล้ว ไพลินกินน้ำ อ่าคุณทองเล่นอยู่คนเดียว โอ้โห อ่า เล่นอยู่คนเดียวเลยเอาฝนเล็บหน่อยฝนเล็บหน่อย ฝนเล็บหน่อยแล้ว ฝนเล็บฝนเล็บฝนเล็บเนี่ย ฝนเล็บ ฝนเล็บแล้ว <laughs> อ้าว พอมีของขยับแล้วดูดูเขาจ้องทั้งสองตัวเลย สองตัวจ้องโยน <laughs> มาแล้วตัวแรกมาก่อนแล้ว โอ้โหพอให้ขยับขึ้นมาแล้ว ถึงทองตะโขบไปก่อนแล้วจับไว้ไม่อยู่แล้วปล่อยแล้ว มันมีตัวล่างเขาเล่นตัวล่างอยู่ มันมัดกันพันกันอยู่ พอไพลินไปนู่นละ อืมจะนอนไหมแมวตัวเนี้ย หาที่นอนไม่ได้เดี๋ยวแมวจรข้างบ้านนะจะมาขู่คำราม ไล่กัดตอนเช้า ต้องนั่งเฝ้า อืม อืม ต้องมีของเล่นแมวเขาเล่นด้วย แมวจะได้ไม่เหงานะไม่ใช่ ไปละ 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 เอาเล่นไม่หยุดละ เอาเล่นไม่หยุดละ เอาเจ้าไพลินไม่เล่นละ ก็จะกินอาหารได้ยังเนี่ย หืม หืม ให้กินอาหารบ้างยัง มีอาหารเม็ดนะ หมดเลย มีสองช่อง ไม่หิว ไพลินกินไหม ไพลินเล่นอยู่ ลุงทองกินเองคนเดียว มาละ ตัวหนึ่งมาละ เล่นไหนละกินก่อนมีแค่นี้ ลุงทองนี่กินจุแล้วเนี่ย กินไม่หมดนะนี่แมวจรข้างบ้านเนี่ยมาแย่งเอา ดูตัวเอ็มถุงทองนะตัวเอ็มถุงทองชัดเจนมากเลย นี่ลายสลิดของแท้ อือหือตัวเอ็มแมคโดนัลล์อ่ะ เขามีสัญลักษณ์แมคโดนัลล์อยู่ตรงหน้าผาก โอ้โหใช้มือเขี่ยด้วย ไม่มีอะไรครับแมวกินแล้วก็นอนก็เล่น แล้วก็ขับถ่าย มีกระบะทราย เอาไปแย่งเขาละ อ่ะสลับกันไปมาทำไมงั้นนะ แย่งกันเหรอ โอ้ อาหารเม็ดแมว กินปลาทูน่าหอม อร่อยไหม อร่อยไหมถุงทอง ถุงทองแล้วกินแล้วแย่งเขากลับไปมา มองหาแมวข้างๆรอบบ้านจะมาแย่งอาหารนะ เหลือไม่ได้ ไม่มีตัวผู้ข้างบ้านมาแย่งกิน หมดไหม กินหมดไหม ฝนตกทั้งวันเลยฝนตกดูนะครับฟ้าครึ้มฝนตก ฝนตกไปไหนไม่ได้เลย ชมบรรยากาศฝนนอกบ้านบ้างเลยซูมดูซูมดูซูมได้ไกลโอ้ซูมได้เยอะ โอ้โหซูมได้ไกลอยู่นะเนี่ย ฝนตก รินริน มาเลย ดูสวนนอกบ้าน โอ้โหฝนตก อ้าวกินหมดหรือยัง ไม่หมด นี่แม่นิดเดียวกินไม่หมด แต่น้ำเมื่อเช้าได้กินแล้ว กินแล้วจะไป กินแล้วจะไปไหน โน่น ถุงทองไปไหน อิ่มแล้วไปทำอะไรตรงนั้นนะ หืม อิ่มแล้วไปทำอ้าวไม่หยอกกัน <laughs> อะไรอะไรกันเนี่ย กินแล้วไม่หยอกกันเหรออ้าวทำอะไรต่อเอาดูซิอ่ะ ทำอะไรกันสองตัวดูซิ อ่ะทำอะไรกัน อยู่ข้างบ้านแมว อ่าเป็นลูกบอลของเล่นน่ะ ขนเล็บด้วยแป๊บเดียวจะพังละ เขาอิ่มแล้วนะเขาไปยืน อ่าเขาทำอะไรต่อ มาคอนโดแมวพังละ อิ่มแล้วทำอะไรต่อกินไม่เยอะเลยนะเนี่ย อาหารไม่เยอะมิน่าล่ะแมวจรน่ะมาแย่งกิน มีแมวจรอยู่สองตัว เป็นตัวเมีย ลายสลิดเหมือนกันผอมกว่านี้อีก ไม่รู้หลงมาจากไหนเอาหยอกกันละหยอกกันละอ้าวอ้าวอิ่มแล้วหายไปไหน อืมซุกซนนะสองตัวเนี่ย อ่าหายไปแล้วจะไปทางไหน อ้าวขึ้นมานี่อีกแล้วเจ้าถุงทอง เจ้าถุงทอง ถุงทอง ถุงทองน้อยสิทธิ์สิทธิ์อะไรดี สิทธิ์ไทเกอร์ดีกว่าไหมลายเหมือนเสือลายสลิดปลาสลิดโอ้โห อ้าวแอบมาแล้วสองตัวเอาเอาเอาจับ <laughs> ไปละสุดสองตัวอ้าวเอาวิ่งกันไปกันมา เอาดูสิเขาทำอะไรกัน อยู่ตรงไหนละ อยู่ตรงไหนละ อ้าววิ่งกันสองตัว อ้าวไปละ นู่นนู่นอ้าว อิ่มแล้วเล่นสองตัวอ้าวไปนู่นละ <laughs> โอ้ยเหนื่อยแล้วกับแมว โอ้โหฝนตก อืมซุกซนต่อสิดูสิจะทำอะไรกัน ดูสิอ่ะ โอ้โหนอนยาวแล้ว อ่าตัวนั้นตัวนั้นก็แอบแอบอยู่นะทำอะไรกันนะเฮ้ยโดดตกคุกกันเหรอ โดดตกคุกกันเหรอ ไปไหนไม่ได้นะครับดูแมวน่ารักสองตัว ฝนตกรอบบ้านไปไหนไม่ได้เลยฝนตก วันนี้ฝนตกแช่ ฝนตกทุกวันเลยครับอยู่ที่ศรีสะเกษนะครับอุทุมพรพิสัย จังหวัดศรีสะเกษ เด็กแมว อ้าว มาแล้วเจ้าไพลินจะทำอะไร คอนโดดูเล่นพังแล้วโอ้โหไปนอนเลียตรงจุดนั้นไปดูสิ เขาทำความสะอาดแล้วเวลากินเสร็จนะแม่เขารู้จักทำความสะอาด นะ ตรงมือเขาที่ติดอาหารนะเขาจะไปทำความสะอาด ไพลินน่ารักนะไพลินสวยดีนะ อืมไพลินสาวสวย อืม เนี่ยเขาจะทำความสะอาดด้วย อืม ดูแมวทำความสะอาดตัวเองครับ เขากินเสร็จแล้วก็ทำความสะอาดมือเท้า ขนเล็บเหรอ ถุงทองเราทำอะไร ถุงทองทำอะไร นอนยาวแล้วถุงทอง ถ้าไม่มีอะไรขยับ ไม่มีใครเล่นด้วย ไม่เล่น เขาแอบดูอะไร สัญชาตญาณแมว เอาไพลิน เขาต้องแปรงขนทำความสะอาดนะเนี่ยเดี๋ยวนี้ขนขาวสวยมากเลย ขนขาวสวยงามมากเลย เล่นเสร็จกินข้าวเสร็จเขาทำความสะอาดดูเท้า มีเล็บไหม ไม่ต้องตัดเล็บนะแมวบ้าน ไม่รู้ต้องตัดเล็บตอน ตอนอายุเท่าไหร่กี่ปีอะ ใครตอบได้บอกด้วย เขาต้องตัดเล็บแมวตัดขนแมวตอนไหน อ่าไพลิน ไพลินแมวสวยเขาต้องทำความสะอาดร่างกายเขาเองอาจจะถุงทองนี่เล่นเลยสุดๆเลย อ้าวอ้าว เขาต้องแปรงขนเขาด้วยเหมือนเดิม โอ้ เขาจะเลียขนตรงท้องเขาอะ ตรงนี้ไม่อยากดูด้วยเวลาความสะอาด แมวอาบน้ำเหรอไม่ใช่ไม่เปียกเลย แต่เขาจะเลียขนเขา ทั้งสองตัวเลยกินอิ่มเสร็จแล้ว นะ โอ้โหตัวนี้อ้วนมากเลย มีหางยาวด้วย เนี่ยเขาทำความสะอาด ไพลินเนี่ยทำสะอาดนานเลยนะเนี่ยแขนขาท้อง โอ้โห แลบลิ้นยาวเลย สวยแล้วไพลินสวยแล้ว ไพลินสวยแล้ว ไพลินสวยแล้ว มันจะไม่พออีกโอ้ยครบทุกขาเลยเหรอ นี่ ครบทุกขาเลยเหรอ โอ้ไพลินสวยมาก โอ้โห ล้างหน้าล้างตา ในการแลบลิ้นคือทำการทำสะอาดร่างกายของแมววิธีธรรมชาติของแมว ไปซื้อผ้า เช็ดขนแมวมาอยู่นะ ตอนนี้ให้เขาทำเองธรรมชาติก่อน อย่างถุงทองก็ อ่าถุงทองก็เลี้ยงเหมือนกันนะโอ้โห ถุงทองก็รู้จักทำความสะอาดด้วย นี่นี่ อือหือ อ้าว เดี๋ยวเขาเล่นเสร็จเวลาเขาว่างเขาจะมาทำความสะอาดเขาเอง ว่าไงไพลิน ไพลินสามสี มีคอนโดพังๆให้นอนอยู่นะ น่ะถุงทอง โอเคขอบคุณทุกการรับชมสำหรับช่อง nininoZ CH กับ เจ้าแมวถุงทองลายเสลียดแล้วก็ไพลินด่าง เอาคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับขอบคุณที่การรับชมครับสวัสดีครับ